สวัสดีครับ วันนี้ปั่นปั่นพาเที่ยวนะครับ กับเพจ PP Outdoor นะครับ ก็จะ พาไปไหว้ปู่ศรีสุทโธนะครับ เป็นรอบที่2เพราะว่าได้บอก ปู่ไว้แล้วว่า ถ้ามีเวลาก็จะขึ้น ไปไหว้ปู่อีกรอบหนึ่ง รอบนี้ก็จะไปที่วัดศรีสุทโธไหว้ปู่ศรีสุทโธไปไหว้วัด หลวงปู่มั่นนะครับ แล้วก็จะ ไป ถ้ำปู่อือลือเหรอ ปู่อือลือก็จะเลาะเลียบ ริมแม่น้ำโขงไปเรื่อยนะครับทริปนี้ก็จะไปล่องถิ่นอีสานกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปเที่ยวกันนะครับ ไปด้วยกันนะครับ วันนี้รถเยอะนะครับ วันที่ 22 วันศุกร์ 22 ตุลา 2564 คนน่าจะออกต่างจังหวัดเยอะครับ ดูรถสิฮะ รถแน่นนะนี่อยู่วังน้อยแล้วนะ ปกติวังน้อยจะไม่ค่อยมีรถแล้วนะสายๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ถึงจุดไหนแล้วจะอัพเป็นช่วงๆให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ 11 โมงแล้วนะฮะ เรากำลังเข้าเขต ลำตะคองนะครับ มอเตอร์เวย์ก็ เสร็จไปบางส่วนแล้วนะครับ เห็นไหมครับนู่นมอเตอร์เวย์หักขึ้นไปข้างบนซ้ายมือ ตรงนั้นเขาเรียกเขายายเที่ยงนะครับ ก็จะมี เรียกอะไรนะกังหันลม สวยนะครับ ตรงนี้มอเตอร์เวย์ช่วงนี้สวย เราวิ่งมาเรื่อยๆเราไม่ได้รีบนะครับวันนี้ถนนโล่งดี ก็ออกจากบ้าน9โมงตอนนี้ 11โมงก็มาถึงลำตะคองและเขายายเที่ยง ตรงมอเตอร์เวย์ สวยครับสวยสวยเมื่อกี้เห็นแล้วไปกันต่อครับเดี๋ยวจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าถึงช่วงไหนช่วงไหนแล้วนะครับ โอเคครับ พอวิ่งมา เลี้ยวซ้ายเส้นเลี่ยงเมืองมาที่จะไปขอนแก่นนะครับ มันจะมี <coughs> ร้านลาบอยู่ซ้ายมือ เลยปั๊มมาสักพักหนึ่งนะครับ ชื่อร้านยายศิลป์นะครับ ลาบก้อยนะครับ ก็จะมีย่างไก่อยู่ข้างหน้านะครับ ที่นี่เขาจะมีอาหารหลากหลายมี ผัดตามสั่งด้วยนะครับ รสชาติอาหารเขาเมื่อกี้ผมชิมแล้วนะครับ อร่อยนะครับ ผ่านเลยนะครับ รสชาติถูกใจถูกปากจัดจ้านนะครับ แล้วก็กับข้าวเขาหลากหลายเมนูนะครับ ลาบก้อยผัดตามสั่งไก่ย่างมีนะครับ ใครผ่านมาเส้นนี้หรือจะไปเส้นอีสานนะครับ แนะนำเลยนะครับ ร้านนี้นะครับ รับรองว่าอร่อยนะครับ เพราะว่า ผมลองชิมดูแล้วนะครับผมถือว่าผ่านเลยนะครับถือว่าผ่านเลยลองแวะมาดู มาชิมดูนะครับที่นี่นะฮะ นะครับอร่อยครับอร่อย ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มพอดี วันนี้ขับรถไม่รีบครับไม่เร็วครับขับมาเรื่อยๆมาถึงที่พักก็3 ทุ่มนะฮะมืดพอดี ก็ที่พักอยู่ห่างจากวัดศรีสุทโธหรือปู่ศรีสุทโธนี่ประมาณ8 กิโลนะครับออกจากที่พักเลี้ยวขวาแล้วก็วิ่งขึ้นไปวัดเลย ก็มันก็จะสะดวกในการเดินทางพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ รอบๆที่พักครับได้บรรยากาศดีนะฮะธรรมชาติมากเลย นี่ นะฮะ ครับตอนนี้เช้าแล้วนะฮะก็8 โมงกว่าจะก็ เตรียมตัวจะไป ไหว้ปู่ศรีสุโธกัน ครับตอนนี้ก็อยู่ที่รีสอร์ทก็กำลังเตรียมตัวจะออกไปกัน เมื่อคืนขับรถเข้ามามันมืดก็ไม่รู้ว่า ผ้าตาข่ายเขียวมันคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ย มันคือ เขาตากข้าวครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับ เขาตากข้าวไว้เห็นไหมฮะ ก็รีสอร์ทนี้ก็อยู่ท่ามกลางสวนยางนะครับเป็นธรรมชาติดี บ้านเขาก็สวยนะครับ บรรยากาศ ถือว่าโอเคใช้ได้เลยเป็นส่วนตัวดี ใครแวะผ่านมาที่จะมาไหว้ปู่ศรีสุทโธก็ แวะมาพักที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวชื่อรีสอร์ทเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้อีกทีนึงผมจำไม่ได้นะฮะ เขาตากข้าวนะครับ เนี่ยทางเข้า เป็นสวนยางนี้ อันนี้บ้านที่เราพัก กับอยู่ท่ามกลางสวนยางเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 น.นะฮะเราก็ไม่รีบ ออกมาจากที่พักนะฮะรีสอร์ทกัญญาพัฒน์นะครับชื่อรีสอร์ทกัญญาพัฒน์นะครับอยู่กลางสวนยางธรรมชาติดี ก็จะวิ่งต่อไปที่วัดศรีสุทโธ ไปไหว้ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมานะครับ ห่างจากที่พักเราก็ประมาณ8 กิโลก็วิ่งแป๊บเดียวครับ ครับสำหรับเส้นที่จะเข้ามาไหว้ปู่ศรีสุทโธนี่นะครับ จากถนนเมนใหญ่เมนหลักเลยนะครับ ถนนหลวงเข้ามาเนี่ย มันก็จะมีรีสอร์ทอยู่ ข้างทางเข้าไปไหว้ปู่ศรีสุทโธเนี่ยเยอะมากนะฮะ สำหรับท่านใดที่ มีแผนที่จะ มา walk in หาที่พักที่นี่บางทีเราเดินทางมาจากกรุงเทพหรือไกลๆเนี่ยแล้วมามืดค่ำที่นี่นะรีสอร์ทที่นี่มีรองรับ เยอะมากนะครับ แล้วก็สะดวกสบายนะครับ แต่ละที่ผมดูแล้วเนี่ย ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากนะครับ สะดวกนะฮะที่พักเยอะมากนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วง เมื่อกี้ขับรถมาก็มาเจอ เพื่อนร่วมทางนะครับ ผู้ศรัทธามาจากสุราษฎร์ธานีเลยนะครับแรงศรัทธาหลวงปู่ปู่ศรีสุทโธท่านนะครับ มาไหว้กันนะครับ ด้วยแรงศรัทธานะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็จะถึงวัดแล้ว นะครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาที่เขตวัดศรีสุทโธแล้วนะครับ เรากำลังจะ หาที่เข้ากันนะครับน่าจะ อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ประตูปิด เข้าตรงไหนอ่ะ
เราน่าจะจอดรถกันข้างนอกแล้วเดินเข้าไป
เหรอไม่ใช่เข้าตรงนี้เหรอ
เมื่อกี้
พอดีวันนี้มาไหว้ปู่ศรีสุทโธแต่ว่าวัดใหญ่ไม่เปิดนะครับ ก็เลยได้มาไหว้ที่ตาลเดี่ยว ปู่ศรีสุทโธอยู่ในตาลเดี่ยวก็ อยู่กลางสวนปาล์มเลยพอดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ นี่จะอยู่ตาลเดี่ยวนะครับ บรรยากาศอยู่กลาง สวนปาล์มเลยนะครับ ทางเข้าก็จะธรรมชาติธรรมชาตินะแบบนี้ นะฮะ นี่นะครับบรรยากาศ การเข้ามาไหว้ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาในตาลเดี่ยวนะครับ ก็จะอยู่ กลางทุ่งสวนปาล์มแบบนี้นะครับ ถือว่า เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ แบบนี้นะฮะ นี่นะครับผู้คนศรัทธาก็ จะเข้ามาไหว้ปู่ไหว้ย่ากัน ที่เขาเรียก ศาลตาลเดี่ยวนะครับเขาเรียกศาลตาลเดี่ยวอยู่กลางทุ่งสวนปาล์มแบบนี้ อยู่กลางไร่สวนปาล์มแบบนี้นะฮะ ก็อยู่ตรงข้ามกับวัดศรีสุทโธนั่นแหละครับ อยู่เดินข้ามถนนมาก็ถึงแล้ว นะครับ ตรงนี้ วันนี้มาไหว้ปู่ศรีสุทโธนะครับ ก็เลยมาเจอ ชาวบ้านเขา จับเต่ามาขายเป็นเต่านาเต่าธรรมชาตินะครับ น่าจะ10กว่าตัวได้นะครับ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ ก็ เลยผมก็เลยเหมามา เอามาปล่อย ก็จะมาปล่อยลงแหล่งธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแหล่งธรรมชาติเลยเป็นคลองธรรมชาตินะครับ นะฮะ ทำบุญให้ทานชีวิตปล่อยเต่าให้เป็นอิสระนะครับ ก็เป็นกุศล อันแรงกล้าเป็นมหาบุญ
ใจเย็นๆหนูหนู
นะฮะนี่นะครับ10กว่าตัวเลยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะมาร่วมทำบุญปล่อยเต่า
มีเต่าเด็กด้วย
ถวายทานให้ทานชีวิตนะครับ ให้สุดหล่อเป็นคนปล่อยค่อยๆเทลงลูก เทลงไป โอ้10กว่าตัวเลย ไปไปไปสู่อิสรภาพ แล้วก็ดูแลรักษาตัวเองให้ดีๆนะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้ดีๆไปแล้ว ครับตอนนี้ผม ไหว้ปู่ศรีสุทโธเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะไป อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ ไป ชมความสวยงามของถ้ำนาคาที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬ ตอนนี้ผมวิ่ง <coughs> ออกจากวัดศรีสุทโธแล้วก็วิ่งเลี้ยวขวาออกมานะฮะจากทางเข้า วิ่งมาตามถนน
ทางหน่อย
ทางหลวงชนบทนะครับเขา ก็จะบอกเส้นทางมาเพราะว่าผมจับ GPS มานะครับ ถนนสวยมากครับหน้าฝน ผมชอบมากเลยเพราะว่ามันเป็น ต้นไม้ใหญ่ข้างทางแล้วก็มีความ สวยสดงดงามมีความเขียวขจีของต้นไม้ ชุ่มชื่นชุ่มชื้นมากครับตรงนี้ ชอบมากจริงๆนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็ลองมาเที่ยวหน้าฝนมาท่องเที่ยวหน้าฝนกันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนจริงๆครับผม เดี๋ยวเราไปถ้ำนาคา อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬกันต่อครับไปครับ <laughs>